สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ วันนี้อาก็ได้อยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ เหมือนเดิมเลย วันนี้นะคะอาจจะพามาดูนะคะในรุ่น Ford Ranger เป็นรุ่น XL Plus นะคะ เป็นตัวกระบะ สี่ ประตูค่ะ ตัวยกสูงนะคะ ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ไม่มีเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ สีค่ะ คันที่อาจะรีวิวให้ดูวันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ทางด้านหลังอาคันนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แนวการแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะอ่าติดต่อทางอาได้ เดี๋ยวก่อนอื่นอาจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าอาแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง บอกให้คร่าวๆก่อนเลยนะคะว่าแปลงหน้าให้เขาเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟหน้ามัดแตงค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็จะเป็นสีแดงนะคะ มาในชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ พร้อมกับตัวกระจังหน้า ford Ford ที่เป็นตัวสีดำด้านนะคะ ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟหน้ามัดแตงนะคะ มาพร้อมกับ อ่า Daily Eye นะคะ จะเป็นตาสีน้ำเงินค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วงแหวนของเขาจะเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แล้วก็ไฟครีบฉลามนะคะ สามครีบค่ะ เดี๋ยวอาจะพาไปดูรายละเอียดชุดแต่งกันใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ในส่วนของชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า ford Ford นะคะ ที่เป็นสีดำด้านล้วนค่ะ อ่า ford Ford ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะคะ ถ้าอยากได้เป็นสีแดงตัดสีดำด้านนะก็จัดให้ได้ค่ะ ทุกอย่างทั้งหมดนะคะ เราแต่งตามใจลูกค้านะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะว่า รีเฟรชมาอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้นะคะ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราก็จะมีไฟตัว C มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัว C จะเป็นไฟที่วิ่งกลางวันค่ะ ในส่วนทางด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกชิ้นนี้นะคะ จะมาจากโรงงานค่ะ ในส่วนของชุดไฟหน้ามาแต่งนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนของ Daily Eye นะคะ ตาสีของไฟนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นตาสีแดง ตาสีเขียว หรือว่าตาสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าระบุเลยค่ะ เราจัดให้ได้หมดเลยนะคะ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะคะ จะประกอบมาด้วยตัวซุ้มล้อด้วยนะคะ ที่มีขนาด หก นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ นะคะ ซุ้มล้อค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงกันบ้างนะคะ สกู๊ปหน้าคันนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปหน้าทรงใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ คันนี้ก็ได้ทำสีแดงสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ลูกค้า request มานะคะว่าอยากได้เป็นตัวม้ามัดแตงสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จัดให้ค่ะ ชิ้นงานของเรานะคะติดตั้งที่โชว์รูมทั้งหมดเลยนะคะ ชิ้นงานละเอียดเรียบร้อยทุกชิ้นนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเราเช็ครายละเอียดให้กับลูกค้าทุกคันค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film ค่ะ บานหน้าและรอบคันนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กลางวันไม่ร้อนนะคะ กลางคืนก็มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ ที่อาได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าไปค่ะ แม็กนะคะ แม็กคันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ จะเป็นก้านใบพัดนะคะ จะมีสีดำเงาตัดสีแดงนะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ เอ ที สาม ค่ะ ขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งแปด ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ อามีลายให้เลือกหลายลายเลยนะคะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดสติกเกอร์นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ อามีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ กว่าลายเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นชื่อของลูกๆ หรือว่าชื่อของตัวท่านเอง หรือว่าชื่อทางร้านของท่านเราก็จัดให้ได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวชุดบันไดข้างนะคะ บันไดข้างคู่นี้นะคะ จะมาจากโรงงานเลยค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนรายละเอียดที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้ากันต่อนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เบ้ามือจับกันรอยค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Ranger ค่ะ สีแดง ติดให้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ ติดเพิ่มเติมทางด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำด้านล้วนเลยค่ะ ชิ้นงานทั้งหมดนะคะ ก่อนออกจากโชว์รูมเราเช็คให้กับลูกค้าทุกชิ้นงานนะคะ ในส่วนที่อยู่ท้ายกระบะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงกันชนทางด้านหน้านะคะ ตัวเดิมที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ มาดูในส่วนรายละเอียดชุดแต่งทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ทรงเมกาค่ะ ไฟท้ายตัวเดิมที่ติดมากับรถอาถอดคืนให้กับลูกค้าไปนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นตัวสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ได้ติดตั้งเป็นตัวกล้องมองหลังให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องถอยหลังค่ะ จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด เก้า นิ้วทางด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดกันชนหลังนะคะ ที่เป็นสีกาไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกันชนหลังในรุ่น xlt นะคะ เราเอามาติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะคะ เพราะว่า Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเราจะไม่มี กันชนหลังที่มาจากโรงงานนะคะ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวชุดแต่งภายนอกรถนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของตัวภายในรถกันค่ะ นี่นะคะในส่วนของตัวภายในรถนะคะ Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเรานะคะ คันนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ จะมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสของเราและก็เครื่องเสียงทั้งหมดนะคะ ในส่วนของปุ่มทางด้านขวานะคะ ตัวนี้จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเราจะเป็นหน้าปัดแบบแบบสีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดอยู่ในตัวโลโก้ Ford ทางด้านหลังนะคะ ก็จะมาเชื่อมต่อในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ที่มีขนาด เก้า นิ้ว จอเดิมของรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอเล็กนะคะ สี่ นิ้ว คันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ เป็นจอสัมผัส เก้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายเลยนะคะ หลายอย่างเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพทางด้านหน้าค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งกับตัวกระจกนะคะ เพราะว่ารถเราเพิ่งติดฟิล์มมานะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังค่ะ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า All New Ranger นะคะ ในส่วนของตะเข็บด้ายนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นตะเข็บสีขาว สีดำ สีเงินนะคะ หรือว่าสีแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ รุ่นนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ แบบพับเก็บได้ค่ะ ให้หนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เราปรับระดับพับ เราปรับระดับด้วยไฟฟ้านะคะ แต่พับเก็บเราจะพับเก็บเป็นแมนนวลนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งไฟ ไฟหรี่นะคะ หมุนครั้งที่สองก็จะเป็นไฟหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะ เรามีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ค่ะ ใช้มือสอดเข้าไปนะคะ เลื่อนสลักสีเหลืองค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ เหมือนเดิมเลย มีโช้คอัพฝากระโปรงที่มาจากโรงงานให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โช้คอัพของเราทนทานใช้งานได้จริงนะคะ อะไรทุกอย่างนะคะที่มาจาก Ford เรารับประกันให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่รับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นค่ะ อายุการใช้งานก็ประมาณก็จะอยู่ที่ สอง ปีกว่าเลยนะคะ ในส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นของเหลวทั้งหมดนะคะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเราครั้งแรกนะคะ จะเข้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือว่า สิบสอง เดือนนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนเข้าก่อนค่ะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมดถึง ห้า ครั้งเลยนะคะ แล้วก็มีบริการเสริมนะคะ คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวชุดแต่ง Ford Ranger รุ่น XL Plus สี่ ประตูของ อา นะคะ อันนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆภายนอกรอบคันกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว โดนใจลูกค้าท่านใดกันบ้างไหมคะ ถ้าโดนใจก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดแอดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลย อาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิปจริงๆค่ะ คันนี้นะคะ แต่งให้ฟรีรอบคันค่ะ แถมมีส่วนลดช่วยดาวให้ด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้การแต่งรถยนต์ Ford แนวอื่นๆ ก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเจ้า Ford Ranger XL Plus ของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไออาร์ด้วยค่ะ วันนี้อาก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ